สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Linn Fairy Tarot นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิป Open Box ของ Season of the Witch Yule Oracle ผลิตโดย Lorriane Anderson and Juliet Diaz นะคะ Illustrated by Gayada Rose ไพ่ Oracle สำรับเนี้ยมันจะเป็นหนึ่งในสำรับของซีรีส์ฤดูกาลต่างๆของคนที่แบบว่าเป็นศาสตร์แม่มดเนาะ สำรับนี้เขาก็จะเล่นลูกเล่นที่ Yule Oracle นะคะ ก็คือ Yule เทศกาลเนี้ยมันจะเกิดขึ้นที่ช่วง 19-22 ธันวาคมนะคะ มันเป็นช่วงเฉลิมฉลองในช่วงเวลาใกล้ๆกับคริสต์มาสของศาสนาคริสต์อะค่ะ หน้าปกไพ่ก็จะมีสีสันบอกอยู่แล้วแหละว่าจะเป็นสีแดงสลับเขียวแล้วก็ขาวงี้เนาะ พร้อมกับของตกแต่งอย่างเงี้ยเห็นได้ชัดเลยว่าหน้าหนาวในช่วงคริสต์มาสพอดี ฤดูกาลของแม่มดของ ศาสตร์พวกเขาอะค่ะก็จะแตกต่างกันไปเนาะเหมือนของศาสนาพุทธค่ะที่มีมาฆะอาสาฬหะวิสาหะอย่างเงี้ยแต่ของเขาก็จะมียูนเบลเทนอิมโบกโอสเทนซัมเฮอะไรเงี้ยค่ะมันแล้วแต่ว่าจะวนไปถึงไหนเนาะใช่เทศกาลยูนเนี่ย ก็ ไม่มีอะไรมากก็คือจะเป็นการรวมตัวกันของแม่มดแล้วก็จะมีการทำกับข้าวกินกันคุยกันตกแต่งเหมือนของศาสนาคริสต์เลยเพียงแต่ว่าเขาบูชาตามธรรมชาติอะค่ะว่าโอเค ธรรมชาติตรงนี้ก็จะฮีลให้ร่างกายเราแข็งแรงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยใช่สำหรับไพ่ชุดเนี้ยคือเรียนเดาเอาว่าก็จะประมาณว่าถ้าเกิดสมมติว่าถึงช่วงฤดูกาลยูก็ให้ มีการจับไพ่พูดคุยกันและหน้าไพ่เนี่ยก็จะสามารถ บ่งบอกถึง เทศกาลบรรยากาศอะไรทั้งหมดได้หมดเลยนะใช่เวลาแบบว่าเขารวมเราเนี่ยรวมตัวกันกับเพื่อนๆหรืออะไรอย่างเงี้ยในช่วงฤดูกาล ยูนหรือว่าช่วงประมาณธันวาเนี่ยหน้าไพ่ก็จะสร้างบรรยากาศให้เรารู้สึกฟีลไปได้ถึง ช่วงเทศกาลนั้นให้ได้ลึกซึ้งขึ้นไปอีกนะคะ เราก็มาดูกันเนาะว่าจะเป็นยังไงนะ โอเคอันนี้ก็ เป็นหลังไพ่นะคะ หลังไพ่ก็จะหน้าตาประมาณนี้ กล่องคุณภาพดีมากเลยก็คือเป็นกระดาษแข็งนะคะ แข็งแรงทนทานนะ อันนี้ก็จะเป็นคู่มือของไพ่สำรับนี้ข้างในเป็น สีๆนะคะ ไม่รู้เห็นไหมเอ่ย กล้องไม่ซูมกล้องไม่ซูม เห็นไหมเห็นไหมเห็นแล้ว สีสันสดใสเนอะ ผลิตขึ้นในปี 2021 นะคะ เมื่อกี้ ใช่ผลิตขึ้นในปี 2021 เนอะ ก็เป็น ปกเคลือบพลาสติก เล่มหนานะคะ แข็งแรงทนทานมีบอก story ของแต่ละหน้าไพ่ Oracle ในเรื่องราวเนาะและวิธีการอ่านตีความหมายนะคะ รวมถึง ตำแหน่งไพ่วางไพ่แล้วก็วิธีการทำนายของในแต่ละตำแหน่งไพ่ด้วยเนาะ แบบที่มาที่ไปยังไง จะสามารถตอบคำถามเชิงไหนได้บ้างนะ Where you are right now ตอนนี้สถานการณ์คุณเป็นยังไงบ้างเนาะเป็นต้น โอเค เราก็มาดูกันดีกว่านะคะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะหลังไพ่นะคะ ก็จะเป็นสีแดง แล้วพื้น background เป็นสีเขียว แล้วก็ตัวมือเนี่ยจะเป็นสีขาว ก็จะเป็นสีที่ประกอบกันโดยรวมๆ และถึงบรรยากาศในเชิงช่วงใกล้ๆคริสต์มาสของศาสนาคริสต์อะค่ะ ซึ่งมันก็ อบอุ่นเนาะ บรรยากาศให้ความรู้สึกนึกถึงหน้าหนาว แล้วเราแบบว่าอยู่ในหน้าเตาผิงอุ่นๆนะคะ มันก็จะเติมเต็มได้มากเลย โอเค เรามาดูหน้าไพ่ทีละใบดีกว่านะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ ใบแรกค่ะ Bear Medicine คือเหมือนศาสตร์ของ แม่มดอะค่ะ เขาจะเน้นธรรมชาติบำบัดกับสิ่งมีชีวิตจากธรรมชาติบำบัดเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำรับเนี้ยเขาก็จะมีภาพสัตว์ต่างๆ แล้วลงท้ายด้วย medicine ก็คืออาจจะแบบว่าหมีเนี่ย เขาจะ healing ก็คือเป็นแบบตัว บอกเป็นนัยสำคัญว่าหมีเนี่ยมาบอกอะไรกับเราบ้างในเชิงการบำบัดรักษาเนาะ อย่างเช่นไพ่ใบนี้อะค่ะ เขาบอกว่า There is no tomorrow without the healing of the past for the stillness you shall find yourself right where you are ก็คือมันควรจะทำตั้งแต่วันนี้อะค่ะ ว่า เนี่ยคุณควรจะอยู่ตรงไหนเหมือนกับให้รู้ตัวค่ะ ตั้งแต่ตอนนี้เนาะ ไม่ต้องรอพรุ่งนี้หรือวันไหนอะไรอย่างเงี้ย ใช่ คุณหมีเขาออกมาแบบบอกให้เราแบบฮีลใจตัวเองตรงนี้ นิดตัวเองตรงนี้นิดนึงเนาะ เหมือนหาตัวตน หาความเป็นตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างเนาะ เพื่อไม่ให้คลิป เสียเวลายาวจนเกินไป ลินก็จะขออนุญาตไม่แปลไพ่ใบต่อๆไปนะคะ แต่จะเป็นการแชร์หน้าไพ่อย่างนี้ให้คุณเพื่อนๆได้ดูกันเนาะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ โอเค ใบที่2ค่ะ Candle Magic Cardinal Medicine Season of the Witch จริงๆอะถ้าเกิดคุณเปิดมาดูแล้วในแต่ละหน้าไพ่หรืออะไรอย่างเงี้ยอยากจะให้คุณน่ะร่วมจินตนาการไปกับ บรรยากาศที่แบบว่าเรานั่งอยู่หน้าเตาผิง ข้างนอกอากาศหนาวๆเย็นๆข้างในอุ่นๆมีเพื่อนร่วมกันหลายคน มีขนมปังอุ่นๆมีกับข้าวอุ่นๆให้เราทานเนาะ แล้วเราจะรู้สึกว่าไพ่สำรับเนี้ยมันเติมความสุขอุ่นๆในใจในท่ามกลางอากาศแหนบเหน็บหนาวข้างนอกได้จริงๆนะ Ceremony ค่ะใบนี้ Chills Chill ตัวนี้แปลว่าหนาวสั่นเนาะ อืม ใช่ แม้ว่าอากาศข้างนอกจะหนาวสั่นแต่ด้วยสีของเสื้อผ้าของผู้หญิงคนนี้พร้อมกับหน้าตาของเธอก็ยังคงมีความมั่นคงแล้วก็ ความอบอุ่นในใจนะคะหนาวข้างนอกแค่ไหนก็ยังมีความแข็งแกร่งอยู่ข้างในเนาะ โคมูน Contemplation Crone Darkness Hour Dove Medicine Falling in Love Family Father Christmas Feasting Forest Frost Gatherings Gratitude Hearth Light Merriment Mistletoe Mistletoe ขออภัยค่ะ Mother Mary Offerings Ornament Perseverance. Poinsettia. Reindeer Medicine. โอเค ชอบมากเลยค่ะ เห็นหัว ไม่ใช่หัวกวาง เขากวางนะคะ มีพระจันทร์อยู่ข้างบนนั้น Remembering. Ringing the bells. Self-care. Silent nights. Snow. Solstice. Squirrel medicine. Star. Storm. Telling stories. Tranquility. Turning inward. The unknown. Wise men. Wreath. Yule log. เป็นยังไงบ้างคะกับหน้าไพ่ทั้งหมดที่ดูไปพร้อมกันกับลินเมื่อกี้ ชอบไม่ชอบสามารถคอมเมนต์กันได้นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ยังคงติดตามชมคลิปของลินได้อย่างทุกวันนี้นะคะ สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันได้นะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ